ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกแล้วกับช่องหลักสี่รีวิวนะคะ วันนี้ตัวเต้ยเองจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ What I eat in a day กันค่ะ เนื่องจากว่าหลังจากที่เราทำ Diet Diary นะคะ ก็มีเพื่อนๆ พี่ๆ หลังไมค์กันเข้ามาว่าทำยังไง ลดน้ำหนักยังไงหรอถึงลดน้ำหนักได้ตั้ง ยี่สิบ โลเนาะ จริงๆเราก็มีแนะนำวิธีการกินไปให้เพื่อนๆแล้วก็พี่ๆทราบกันนะคะ แต่ทีนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเห็นภาพกันหรือเปล่า หรือว่า อาจจะไม่รู้ว่าเออพอกินอย่างเงี้ยต่อหนึ่งวันเนี่ยมันลดน้ำหนักได้เท่าไหร่ยังไงลดได้จริงลดได้เยอะหรอ แต่ส่วนตัวค่ะเราก็ไม่ได้เร่งรีบนะในตอนนั้น เพราะว่าเราแค่ทำตามที่คุณหมอแนะนำหลังจากไปตรวจสุขภาพเนาะ ตอนที่น้ำหนัก หกสิบห้า กิโลนะคะ พอไปตรวจสุขภาพประจำปีคุณหมอก็แนะนำว่าควรจะลดน้ำหนักนะ แต่เบื้องต้นคุณหมอก็ ไม่ได้กดดันนะ คุณหมอบอกว่าก็ควรลดสักประมาณ สิบ โลนะ สัก ห้าสิบห้า กำลังดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เนื่องจากพอเรา ลดน้ำหนักแล้วเนี่ย พอมันลดลงเราก็มี passion ที่อยากจะกลับมาน้ำหนักเท่าเดิมตอนก่อนที่จะเริ่มอ้วนนะคะ ก็คือโดยส่วนตัวแล้วตั้งแต่สมัยวัยรุ่นมาเนี่ยก็จะหนักอยู่ที่ประมาณ อ่า สี่สิบสี่ ถึง สี่สิบหก อะไรประมาณนี้ค่ะ ตอนที่ช่วงวัยรุ่นที่ชอบแต่งตัวมากๆนะ ก็จะหนักอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ณวันนี้เนี่ยก็หนักอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหก ไปประมาณ สี่สิบเจ็ด ถ้ากินแบบบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะหนัก อยู่ที่ประมาณช่วง range สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ไม่เกินนี้เนาะ พยายามจะ control น้ำหนัก แต่ทีนี้เนี้ย พอเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะเนี่ย ก็เลยอยากจะทำ challenge ตัวเองด้วยการกลับไปกินแบบตอนที่ลดน้ำหนัก ว่าถ้ากลับไปกินแบบตอนที่ลดน้ำหนักอะค่ะ ด้วยน้ำหนักที่มันคงที่และเนี่ยประมาณสักแบบ สี่สิบหก อย่างเงี้ย น้ำหนักมันจะยังลดลงได้อีกหรือเปล่านะคะ ก็เลยลองทำ challenge ตัวเองดูเมื่อวานนี้ ปรากฏว่าเพื่อนๆเชื่อไหมคะ น้ำหนักลดลงจริงๆ เหมือนตอนที่เราน้ำหนักเยอะๆเลยนะคะ ก็เมื่อวานนี้นะคะ ก่อนเริ่ม challenge เนี่ย เราชั่งน้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดแปด ค่ะ และหลังจากนั้นเนี่ย เรากินอะไรไปบ้าง What I eat in a day ไปดูกันเลย
เริ่มต้นกันด้วยมื้อเช้าที่แสนสดใสของเรานะคะ เรากินโปรตีนเชคกับตัวโยเกิร์ตบัลแกเรียรสส้มยูสุค่ะ จะบอกว่าสองรสชาตินี้เข้ากันได้ดีมากเลย ตอนแรกแอบกังวลว่าเอ๊ะมันจะแปลกหรือเปล่า แต่พอลองแล้ว เฮ้ย อร่อยวะแก รสชาติมันดีมากเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ย ตัวโปรตีนเชคผงของเราเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ แคล กับโยเกิร์ตบัลแกเรียของเรานั้น เจ็ดสิบ แคลค่ะ เพราะฉะนั้นสนนมื้อเช้าของเรานั้นกินเข้าไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ แคลด้วยกันนะคะ ต่อมามาต่อกันที่มื้อเที่ยงของเรานะคะ แฮมเบิร์กอกไก่รส smoke บาร์บีคิวค่ะ ตัวนี้ขอบอกว่ารสชาติดีมากๆเลยนะคะ เรากินกับสลัดผักค่ะ น้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่น ตัวนี้ขอบอกว่าน้ำสลัดรสชาตินัวกลมกล่อมมากๆค่ะ ตัวนี้เราชอบมากนะคะ ดูในส่วนของแคลอรี่มื้อเที่ยงกันบ้าง อกไก่ของเรานะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลแคลอรี่ ตัวสลัด สามสิบเอ็ด กิโลแคลอรี่ รวมแล้วมื้อเที่ยงของเรานั้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กิโลแคลอรี่ค่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ แป๊บแป๊บมื้อเย็นแล้วหรอ มื้อเย็นนั้นจะบอกว่าช่วงที่ควบคุมน้ำหนักนะ เราก็ทานโปรตีนเป็นมื้อเย็นด้วย แต่ว่าจะเพิ่มเสริมตัวผงผักเข้าไปค่ะ ตัวผงผักที่เราชื่นชอบและกินเป็นประจำนั้นก็คือจะเป็นผงผักโขมและผงผักเคลค่ะ ตัวนี้เนี่ย สิบ กรัมอยู่ที่ สองจุดห้า กิโลแคลเองนะเพื่อนๆ มาดูยอดรวมของมื้อเย็นนั้น โปรตีนเชค หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลแคลอรี่ ผงผักประมาณ ห้า กิโลแคลอรี่ รวมแล้วมื้อเย็นอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองจ้า และเราก็ไม่ลืมนะ ก่อนนอนในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ เราก็จะรับประทานไฟเบอร์ก่อนนอน เพื่อให้ตอนวันรุ่งขึ้นตอนเช้านั้น เราขับถ่ายสิ่งที่ค้างคาอยู่ในลำไส้ทั้งหมดนั้นออกมา จะทำให้รู้สึกเบาตัวยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเรามาดูยอดรวมในหนึ่งวันที่เรารับประทานกันเลยดีกว่า มื้อเช้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลแคลอรี่ บวกกาแฟลาเต้ที่ชงเอง หนึ่งร้อยสิบ กิโลแคลอรี่ มื้อเที่ยง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กิโลแคลอรี่ มื้อเย็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลแคลอรี่ รวมแล้ว หนึ่งวันวันนี้เรารับประทานเข้าไป ห้าร้อยเก้าสิบหก กิโลแคลอรี่จ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าพรุ่งนี้เช้าตื่นมาชั่งน้ำหนักแล้วจะเป็นยังไงบ้าง คุณพระฉันชั่งน้ำหนักตอนเช้า สี่สิบห้าจุดสอง ค่ะท่านผู้ชม น้ำหนักหายไป หก ขีดกันเลยทีเดียวนะคะ สรุปแล้วว่าต่อให้น้ำหนักน้อยแล้วเนี่ย ถ้ารับประทาน What I Eat in a day หนึ่งวันที่เคยทำตอนลดน้ำหนัก น้ำหนักก็ยังลงได้อย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อนๆ ถ้ายังไงดูแล้วเนี่ย ลองทำลองปรับตามกันดูได้นะ โดยปกติแล้วโปรตีนนะคะ ก็จะไม่ได้ทานแต่เนื้อไก่อย่างเดียวนะคะ ก็จะสลับเป็นไข่ต้มบ้าง ไข่ตุ๋นบ้างแล้วแต่ แต่จะเน้นหนักไปทางโปรตีนเนาะ เพราะว่าตัวเต้ยเองนั้นคุณหมอเนี่ยควบคุมในเรื่องของการรับประทานแป้งน้ำตาลแล้วก็ของทอดค่ะ ทำให้โดยปกติแล้วจะทานเป็นโปรตีนแล้วก็ผักเป็นหลักค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองดูนะคะ เอาที่เหมาะสมกับตัวเองแล้วก็ปริมาณพลังงานที่ต้องการในแต่ละวันค่ะ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ What I Eat in a Day เนอะเข้าใจค่ะว่ามันอาจจะเป็นอาหารที่ค่อนข้างเบานะคะสำหรับ เพื่อนๆหลายๆคน แต่จะบอกว่าในช่วงลดน้ำหนักอะค่ะ เรามีความจำเป็นที่ต้องควบคุมตัวเองในบางวันนะคะ ก็คือเราอย่าทำให้ชีวิตเราเนี่ยขาดความสุขนะคะ วันไหนที่เรา ควบคุมได้เต็มที่นะคะ ก็ขอให้ควบคุมอย่างสุดความสามารถ เพราะว่าเราทุกคนเองเนี่ยก็ต้องให้ความสุขตัวเองด้วย ความสุขของคนเราไม่เหมือนกัน บางคนกินของหวานแล้วมีความสุข บางคนวันเย็นวันศุกร์ได้จิบแอลกอฮอล์ได้ดื่มเบียร์สักแก้วหนึ่งมีความสุขแบบนี้นะคะ แต่ทุกอย่างนั้นล้วน แต่แคลอรี่สูงนะคะ อาหารที่อร่อย อาหารที่ทำให้เรามีความสุข มักจะเป็นอาหารที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพ หรือว่ามีแคลอรี่สูงเนาะ เพราะฉะนั้นในวันที่เรามีกำลังในการที่จะ control ได้ก็อยากให้ control ให้เต็มที่และทำให้ต่อเนื่อง วางแผนดีๆว่าวันไหนจะควบคุม วันไหนจะให้รางวัลตัวเอง วางแผนอย่างต่อเนื่องอะค่ะ เชื่อว่าเพื่อนๆจะสามารถทำได้ เพราะอย่างที่บอกว่าตัวเต้ยทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้เหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเนาะ ถ้าเกิดชอบอะไรแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะ และคราวหน้าจะมีอะไรดีๆมาแนะนำอีกอย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย